เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Peugeot ก็ได้เปิดตัว e ห้าศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันฐานล้อยาวของ e สามศูนย์ศูนย์แปด แน่นอนว่าตัวรถนั้นแทบไม่ค่อยต่างกัน ดังนั้นเราจึงจับมาเปรียบเทียบกันเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้ต่างกันตรงไหนบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกแน่นอนว่าจะไม่ค่อยต่างกับ e สามศูนย์ศูนย์แปด เท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ Pixel แอล อี ดี พร้อมกับกรงเล็บที่จะมาเป็นแบบไฟ Daytime Running Light และตัวไฟหรี่บริเวณส่วนบน พร้อมกับกระจังหน้าลวดลายซับซ้อนมากๆ และช่องดักลมที่จะดูแข็งแกร่งและเฉียบคม สำหรับด้านข้างนั้น สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือ แนวกระจกหน้าต่างจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ต่อให้ประตูคู่หน้าและเส้นสายด้านข้างนั้นจะไม่ต่างกัน แต่อย่างน้อยตัวกระจกนั้นก็จะมีการขยายให้เข้ากับ character ของรถมากขึ้น พร้อมกับตกแต่งด้วยเสาสีเงิน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเอกลักษณ์จากรุ่นที่แล้ว ส่วนล้ออัลลอยนั้นจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้ว และนั่นนะครับ ก็จะมีลายเดียวกันกับ e สามศูนย์ศูนย์แปด เป๊ะ สำหรับด้านหลังนั้น แม้ว่ากันชนหลังกับไฟท้ายรูปทรงกรงเล็บนั้นจะมีดีไซน์เหมือนกัน แต่ทีนี้ตัวบานประตูท้ายนั้นก็จะมาเป็นแบบตูดตัด ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีความลู่ลมน้อยกว่าแบบตูดลาดเหมือนกับของ e สามศูนย์ศูนย์แปด พร้อมกับเส้นสายของฝาท้ายนั้นจะไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าจะมีความเหลี่ยมสันและคมชัดมากกว่านั่นเอง ขนาดตัวรถนั้นในรุ่น e ห้าศูนย์ศูนย์แปด จะยาว สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร แน่นอนว่าถ้าเทียบกับ e สามศูนย์ศูนย์แปด พบว่ายาวกว่า สี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่า ห้า มิลลิเมตร สูงกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ก็ถือว่าขนาดนั้นใหญ่ตาม character ของรถนั่นเอง ว่ากันตามตรง แผงแดชบอร์ดนั้นต่างกับ e สามศูนย์ศูนย์แปด เพียงแค่สีที่ใช้นั้นจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวตรงบริเวณแผงตกแต่งนั่นเอง ส่วนที่เหลือนั้นจะเหมือนกันหมดเลย ทั้งมาตรวัดกับชุดเครื่องเสียงรวมจอกันได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หรือไม่ก็จอแยกกันฝั่งละ สิบ นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีทั้งระบบนำทาง Navigator จาก TomTom และลำโพงจาก Focal ถึง สิบ ตำแหน่งแบบไฮไฟ ส่วนระบบปรับอากาศนั้น นอกจากจะมี Air Auto แบบแยกส่วนแล้ว ยังมาพร้อมกับระบบกรองอากาศ เอ คิว เอส ซึ่งทำให้คุณภาพของอากาศนั้นดีขึ้นกว่าเดิม อ้อ และอีกอย่างหนึ่ง หน้าจอเสริมนั้นก็จะมาพร้อมกับ iToggle ขนาด แปด นิ้วสำหรับควบคุมจอโดยเฉพาะ และที่สำคัญ รถรุ่นนี้จะมีการอัปเกรดให้รองรับ ChatGPT ได้ ซึ่ง e สามศูนย์ศูนย์แปด นั้นจะมีการอัปเกรดในภายหลัง ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัปเกรดผ่านการซื้อแอป หรือจะเป็นรุ่นปรับอุปกรณ์ อันนี้ไม่รับประกันครับ ส่วนคอนโซลกลางก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งชุดเครื่องเสียง และระบบปรับอากาศที่จะมีสวิตช์แบบแยกมาต่างหาก พร้อมเบรกมือไฟฟ้าที่จะมีดีไซน์สุดล้ำ และด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วน้ำและที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมาให้อีกด้วย และถ้าสังเกตแผงคอนโซลกลางดีๆ จะพบว่าวัสดุที่ใช้นั้นก็จะมีการหุ้มผ้าเพื่อความเท่อีกต่างหาก โดยที่คันเกียร์นั้นก็จะอยู่บริเวณข้างคอนโซลนั่นเอง นั่นหมายความว่าเกียร์ธรรมดานั้นจะไม่มีอีกต่อไป สำหรับเบาะนั่งก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบเดียวกัน พร้อมกับวัสดุหุ้มผ้าสลับหนัง ซึ่งตัวผ้านั้นจะมาทั้งผ้าแบบธรรมดา หรือจะเป็นแบบหนังกลับอาคันธราก็ย่อมได้ ส่วนเบาะหลังนั้นก็จะมีการเพิ่มเบาะเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่ง ตามความยาวของตัวรถที่เพิ่มขึ้น และแน่นอนว่าเบาะแถวสองนั้น ถ้าปรับเอนจะสามารถปรับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แต่ถ้าเป็นพับจะสามารถพับในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้สำหรับฟังก์ชันด้านหลังนั้นจะจัดเต็มไม่แพ้เบาะหน้ากันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ที่เพิ่มเข้ามา ไฟอ่านแผนที่ก็มีมาให้ ช่องเก็บของก็จะมีที่วางแก้วน้ำอีก สอง ตำแหน่ง พร้อมกับช่องเก็บของลับบริเวณหลังเบาะแถวสาม เรียกได้เลยว่าให้กันแบบทั่วถึงจริงๆ แต่ถ้าเป็นบ้านเราหรือฝั่งอาเซียนนั้น เชื่อได้เลยว่าอาจจะมีแอร์แถวสามมาให้ก็เป็นได้แล้วเนาะ แต่สำหรับเมืองหนาวนั้นอาจจะไม่จำเป็นก็เป็นได้ สำหรับขุมพลังนั้น ถ้าเป็นเวอร์ชันไฟฟ้าก็จะเหมือนกันเป๊ะ เพียงแต่ว่าจะมีการปรับแรงบิดให้เข้ากับตัวรถที่หนักขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าบริเวณเพลาหน้า พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ เอ็ม เอ็น ซี ความจุแบตจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง รีดกำลังได้สูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดอัปเกรดแบตเตอรี่ความจุเป็น เก้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง จะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสามสิบ ตัว และวิ่งได้ไกลสุดถึง หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดอยากได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น ก็จะได้แบตเตอรี่ความจุธรรมดานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ากำลังนั้นจะรีดได้สูงเป็น สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตร และวิ่งได้ไกลสุดเพียงแค่ ห้าร้อย กิโลเมตร เท่ากันกับ และวิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ตามระเบียบ โดยจะรองรับการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ตามพื้นฐาน เอส เอ ที แอล Platform เหมือนกันกับรถยนต์ อี วี ในเครือ Stellantis อีกหลายๆรุ่น ทั้งนี้หลายคนก็สงสัยว่า และขุมพลังสันดาปมีหรือไม่ แน่นอนว่าเครื่องสันดาปยังคงมีอยู่ ทางเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร เป็นแบบ Plug-in Hybrid กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตันเมตร โดยจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่แบบ เจ็ด จังหวะ และมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น โดยแบตเตอรี่นั้นก็จะมีความจุ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และประเภทนั้นจะเป็นแบบลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี เหมือนกับทางฝั่ง อี วี เป๊ะเลย ซึ่งถ้าวิ่งกันเพียวๆปุ๊บ จะวิ่งได้ไกลถึง ซึ่งถ้าวิ่งได้หมดไฟฟ้าล้วนๆปุ๊บ จะวิ่งได้ไกลถึง แปดสิบสอง กิโลเมตรเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินแบบ Mild Hybrid นั้นจะลดขนาดเหลือ หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร โดยจะมีแบตเตอรี่ความจุน้อยมากเลยครับ ศูนย์จุดสี่สาม กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า และที่สำคัญตัวช่วงล่างนั้นจะเปลี่ยนจากอิสระมัลติลิงก์กลายเป็นแบบคานบิดแทน เรียกได้เลยว่ารถเกรดทั้งช่วงล่างและเครื่องยนต์แบบนี้ ราคานั้นก็ต้องจับต้องได้จริงมะ และนี่คือการเปรียบเทียบเบื้องต้นของ Peugeot e สามศูนย์ศูนย์แปด และ Peugeot e ห้าศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งแน่นอนว่านอกจากที่กล่าวมานั้น ออปชั่นพื้นฐานนั้นจะเหมือนกัน ระบบความปลอดภัยเหมือนกัน สีตัวรถนั้นเหมือนกันเป๊ะเลย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครรอรุ่นนี้ทำตลาดนั้น ในยุโรปจะเริ่มขายในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสองรุ่น อ้อ และอีกอย่างหนึ่ง e สามศูนย์ศูนย์แปด นั้นกำลังจะมีเครื่องยนต์ Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid สเปคเหมือนกับ e ห้าศูนย์ศูนย์แปด เลย ถ้าเกิดใครดูคลิปนั้นจะพบว่าเครื่องยนต์เบื้องต้นจะมีแต่ อี วี เท่านั้น ส่วนประเทศไทยต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้ยอดขายก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก เพราะว่าบริษัทที่เพิ่งเข้ามาขายนั้น เขาเพิ่งทำตลาดมาได้เพียงแค่เกือบ ห้า ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามต้องมาเป็นกำลังใจว่าทั้งสองรุ่นนี้จะได้ไปต่อในบ้านเราหรือไม่ ต้องรอดูทางฝั่งมาเลเซียว่าเขาจะประกอบขายหรือเปล่า และถึงเวลานั้นเราก็จะมาสรุปสเปคกันอีกทีหนึ่งครับ